สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชค ครับมื้อนี้ครับวันที่ 23ส่งบ่ายๆครับมกราคม 2566 ครับ ทางช่องเฮาเดินทางมาถึงวัดปู่เกต2ครับ เพื่อพา FC มาตามแนวทางตัวเลขครับต่องวดฝากตอน FC กัน ครับ FC เข้ามาแล้วครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับ ที่สำคัญครับ FC อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับสิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพราะว่าทางช่องเฮาไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ ทางช่องเฮาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ FC ก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการ ปู่เกตสองพร้อมๆกัน พร้อมกับตัวเลขแนวทาง งวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ ปู่สิได้ตัวใดฝากตอน FC ทางช่อง ขอกราบเรียนเชิญครับ
กรารนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับ ครับให้ FC มาตามแนวทางครับต่องวดกันตัวปู่
แนวทางกะ
ครับ
กลางๆไม่ต้องเอามันนี่เอาสองตัวนี่พอ
เป็นหยังตัวกลางคือบ่เอาค่ะปู่อธิบายจักหน้อยเลยค่ะบัดนี้
อะ อันใดก็ มันหามาใส่พันใดนั่นเด้ส่วนมากมันสิ เอาสองตัวมันสิบ่หลายนั่นบ่ นี่ว่านี่
ค่ะ
สองตัวมาตัวนี่7กับ8นี่มันก็ออก08
ครับปู่
เอา <coughs> ชุดนี้เนี่ยคือชุดนี้นี่9ก็ออก93นี่093
ครับปู่
ค่ะ
คือสองตัวนี่คือสูตรนี้มันเดินดี
ครับปู่
นี่ก็8กับ9มันก็ออก58กับ96 นี่
ค่ะ
ครับ
มันก็มา19 นี่
ค่ะ
สูตรนี้ก็เข้าสูตรนี้ก็เข้าแต่สูตรกลางๆมันบ่ใครเข้า
โอ้สรุปง่าย
อืม
บ่เข้ายังงานนั้น ยังทำอันนั้นตัดออก <laughs> มัน
ปู่ตัดออก
หนึ่งกัน
บ่เขายังตัดออก
มัน2กับ1เอาศูนย์มาแทน
ค่ะ
อันนี้
อืม
คือมักบ่ได้แต่สองสูตรนี้มันเดินดี
ค่ะ
คือหาตัวมาใส่เลยนี่ คือมันบ่หลุดเทียนี่สูตรนี้
0กับ1มาหนึ่งตัวแน่นอน
แมน สมามันก็มากซะละ
บัดนี้7กับ2นี่ก็มาตัวหนึ่งแน่นอน
สูตรแท้มันบ่เป็น7กับ2เด้เนี่ย1กับ2
สูตรแท้มันน่ะ 1กับ2
แมน 1กับ2มันก็มาซดมันซดกันเฮาก็เลยนั่น
ปูว่า โอ้ปูก็ได้ดึง7ขึ้นมาแทน
แมน
ตอนที่เป็น12บ่ปู่
แมน1กับ2สูตรมัน
โอ
1กับ้ 2
ค่ะ ฟังดีๆเด้อค่ะ อย่าเลื่อนผ่านคลิปนะคะ
คือนี่เราคือสองตัวนี่เรื่อยๆนี่ถ้ามีตัวใส่นี่จับพยายามจับสองตัวนี่
1กับ0นี่แม่นบ่ปู่
แม่นหั่นล่ะ
หามาสุกเนาะปูเนาะ
แม่นมันจะว่าหลายตัวนะเห็นบ่
ค่ะ
ถ้าเฮาเบิดมันสิหลายเกิน
ค่ะ
พอเฮาจับมามันบ่เข้า เขาบ่เข้า
ค่ะ ฟังดีๆนะคะ FC ปูเด่นให้
0กับ 1
1กับ 0นะคะ ถ้ามีตัวใดเด็ดๆ เอามาจับใส่ได้เลยนะคะ คือ1กับ0นะคะ
ถ้า0กับ1บ่มีเห็นบ่
ค่ะ
จะเซาเฮ็ดสูตร
เฮ้อ
<laughs> นี่0กับ1บ่มีงวดนี่
โอ้ ถ้าบ่มีสิเซาเฮ็ดสูตรเลย
นั่นแหละ แม่นถ้าบ่บนล่างนี่ถ้า0กับ1บ่มี
สิเซาเฮ็ดเลย
สิเซาเฮ็ดสูตร
โอ
นั่นล่ะ
้
เอาพุ่ม
ปานนั้นบ่ปู
อ๋อการันตีเลยบ่ปู่
เอาน้ำพุ่มแทน <laughs> เดี๋ยวชุดเดียวเลยว่ะ
ครับโอ
เอาไล่ไม้เลย
อืม
้
นั่นแหละ
สิเอาลายใหม่สิบ่เอาลายนี้แล้ว
แม่น ความมั่นใจนะ
อืม
ความมั่นใจว่ามันจะได้ต้องมีให้เห็น1กับ 0นี่บ่อยู่ล่างกับบนแม่นบ่ปู่
ความมั่นใจ แม่นถ้าบ่มีคือสูตรหลายๆ
สูตรนี้เซาเฮ็ดเลย
เขาถิ่มเลย
ครับ
โอ้ยสิเซาเฮ็ดเลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้
<laughs> แม่น
ปู่เอาอยู่นี่
ปู่มั่นใจคัก
กับพระเนาะ
ครับ
พระบ่มุสาถ้าบ่มาคือ เดี๋ยว เลขสูตรจะหายไปเลย
ไปเอาน้ำ เอาไปเอาน้ำอันใหม่
แม่น
ปู่ว่าเป็นพระมุสาบ่ได้ว่าซั่นปู่ว่า
เอาครับ FC ครับ
แสดงว่าปู่มั่นใจคัก
ใส่ตา
จับตาให้ดีครับ1กับ0นี่ต้องมาอยู่ล่างอยู่บนแน่นอนถ้าบ่มีปู่สิ
ถ้าบ่มีบนล่าง
บ่เฮ็ด
เอาสูตรไปเผาถิ่มมาอันนี้ปู่เว้าเด้อบางนึงนั่น
ถ้า แม่นถ้าสองตัวบ่มีนี่
ครับสิไปเอาน้ำหมองใหม่
บนล่าง
บาดนี้ผมเหลียวเห็นที่ปู่
อะไร
อันนี้มาจังไดนี่ครับนี่เลขว่าทูบนี่ปู่ 4649นี่ปู่
มัน เลขธูปจุด3งวด ว่าเฮ็ดเขาสิไกลบุญเนาะแล้วจุดลองเบิ่ง
ครับ
บ่ได้ตั้งใจดอกจุดไป ยังได้กับเขาไหม3งวดเลยเด้
ครับปู่
มาหันกับงวดก่อนนี่ ที่เฮาให้เบิ่งมันเป็น1193ว่ามันได้ให้เบิ่งอยู่ดอก
ครับแม่น
ค่ะ
เบิ่ง
ครับ
เดี๋ยวให้เบิ่ง ตัวนี้ออกก่อน เลขธูป ชัดบ่ หัวมันไล่กันให้มันไล่กันแล้ว
เออครับ เห็นอยู่นี่ล่ะปู่
เห็นเดี๋ยว มันหมุนไหม
มันหมุน
เนาะ ตรง
อ๋อนี่ครับ FC
อันนี้สุด 785มันออก58
ครับแม่นครับ
แล้วงวดที่2บัดงวดมาหันแล้ว
ครับ
เพิ่งจุดงวดที่2นี่งวดมันที่ให้เบิ่งนะ ที่แรกอะ
ครับ
การสมมุติข้ามปีเนี่ยมันจะเป็น
ครับแม่น
193 นั่นแหละเขาก็เลยเอาเป็นศูนย์แทนนะคือตัด
193 ครับแม่น
ศูนย์เขาออกกันถ้ามา2 กับ1นี่ตัด1ออกศูนย์มาแทน
ครับ
มันเป็นมา1นั่นแหละ
ครับ 193มา
นี่งวดนี้ก็จุดวางวันพระ
ครับ
จุดไว้มึงอีกนะจุดให้พ่อ
ครับมือวันศีลดับแม่นบ่ปู่
แม่นนั่นแหละ ให้พ่อเบิ่ง
เอาครับปู่สิเอาเลขธูปให้เบิ่ง ปูได้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
โยมจุด
นี่ครับ
ตอนสวดนั่นแหละ
649ครับ FC ชัดเจนบ่เนาะครับเดี๋ยวผมจะขยาย FC เบิ่งเด้อครับนี่เลขธูปปู
ตั้งวันนี้สัตว์ก็สุงวดอยู่
ครับชัดเจนนะครับ FC
นั่นแหละ เรียกทูบ
ครับ649ชัดเจนครับ FC
แต่ว่าสามหมวดมันประมาณ3ตัวเดียวดอกมาเทีย2ตัว
ครับ FC ก็ตัดเลนเอาครับตัดเลนเอานะครับ FC เลขธูปปู
โอ้ยแดด
ครับแดดสะท้อนจักหน่อย ครับ
ก็นี่แหละตัวเขียนนี่แหละ
ครับตัวเขียนนี่แหละครับ FC
งานยังสัตว์
649นะครับชัดเจนนะครับ FC แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทาง สุด3ตัวครับมี609 509เนาะปู แล้วก็มี95 96 02 70 05แล้วก็เลขทูบ649ปูเด่น70แม่นบ่ครับ
คือชุด
เอาครับเอาฟังปูเบาเด้อครับ FC
3 ตัวนี่ 3ตัวคือเฮาไว้จังหวัดก่อนแล้วว่าสิมาปล่อยงวดนี้นี่เลขขวัญน่ะ
ครับ ครับแม่นปู
ที่งวดก่อนเขียนไว้นะ
เอาฝันเห็นมะม่วงน่ะเนาะปู
แม่น
ครับ
เฮาว่าสิลงงวดนี้
ครับ
งวดมาหันให้เขาเจ้าเรียน 509มันบ่มามันสิมางวดนี้
ครับ ครับเอา FC
ละ พอคำนวณมันก็บ่มีเด้มาหัน
ครับ
บ่มีตัวนี้เพราะมันบ่อันธรรมดามันเป็น1บ่
ครับ
ตอน0มันสิมางวดนี้ เขาเลยว่าตั้งใจว่าสิมางวดนี้เขียนไว้นะ
แม่นอยู่ปูเพราะว่าปูได้บอกอยู่เพราะว่ามัน
นั่นแหละ แม่น
เลขความฝันปูมันสิมากมาลอยหลัง
คือเลข4 ตัวนี่ เลข4ตัวจะมาให้เห็น3ตัวนะ
ครับ
เขาเรียกเอา0ใส่ได้0ตัดทั้งนี้ออกก็เป็น
069
แม่น069คือ906 960ก็ได้อันนี้อันมานี่ก็ดีเป็น905
ครับอยู่ในนี้ ครับ
คือ
095
เงิน095 096ก็ได้นี่
ครับ
คือซับเอาอยู่นี่
ครับ
คือเนี่ยคือคิดว่ามันจะมา3ตัว
นี่ครับ FC ฟังนะคือปูอธิบายให้ฟังนะครับ FC แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทาง
นี่แต่พูดตัดกับแบบนี้ก็ได้นี่ตัดตัวนี้น้ำ
ครับ
95 96กันไว้
ครับปู เลขทูปก็งามอยู่ได้ปู
ห้ามกับมาเขาตัวนี้96นี่
ครับว่ากับไปส้นกับตัวนั้นอยู่ได้ปูขัดเบิ้ง
แมน แมน
คักๆแล้ว สรุปง่ายๆ FC ครับในเลขทูปนี่ ขาสิเบิ้งคักๆแล้วปูตัดให้ออกมาแล้วเด้อ FC ครับอยู่นี่นะครับ มาส้นกับแนวทางของปูคือเก่า
ถ้า64เสื้อมามันเดะ ถูกแบบนี้แต่บ้านนี่64งามเลย
แม่นเลยปู
<laughs> แต่ตามทั่วว่ามันบ่มันมีคำนวณ
ครับ ตัดเลนเอาครับ FC เลขทูปหรือว่าสีสูตรคำนวณของปูนะครับ เบิ้งคลิปให้จบเด้อครับ FC นี่ครับแนวทางของปูเกต2เฮาฝากตอนกัน ประจำงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ครับเอาสุดท้ายนี่ FC แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณปูเด้อครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ทางช่องนะครับได้มีโชคมีลาภกัน
ค่ะสาธุค่ะปู่
สาธุครับปู
สุขสมมาสุขคนอยู่เรื่อนพร
ครับ
ค่ะ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับจากปูเรียบร้อยนะครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเป็นแนวทางฝากตอนกัน นะครับสุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องครับสกๆมันๆไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ